สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้คลิปที่ทุกคนจะได้ดู คุณจะได้รู้ว่า ตอเปอร์เรสเกียนะครับ มีวิธีการ ปลูกกันยังไงนะครับผม มีวิธีการปลูกกันยังไง นี่นะครับ ปลูกยากไหมนะครับ วิธีการปลูกนะครับ ไม่ยากเลยนะครับผม เพียงแค่มีกิ่งพันธุ์ของตอเปอร์เรสเกีย กิ่งพันธุ์มาจากไหน กิ่งพันธุ์มาจาก ที่ไหนก็ได้ที่เขาปลูกกันอะแล้วเราไปขอมา ไปขอซื้อเขามา ไปแบ่งเขามา แล้วได้กิ่งมาแล้วนะครับ สมมุติว่าเขาตัด กิ่งมาให้เรา ไม่ว่าจะเป็นส่วนโคนส่วนปลายส่วนไหนก็แล้วแต่ของกิ่งนะครับผม สามารถปลูกได้หมดเลย เพราะว่ากิ่งนะครับ เปอร์เรสเกียนะครับ ปลูกง่ายมากมาก ปลูกง่ายยังไงนะครับผม เช่นผมได้กิ่งนี้มานะครับผม ได้กิ่งนี้มา อันนี้คือส่วนปลายนะ นี่ผมกับ เอ่อกับไม่ค่อยติดเท่าไหร่ดูสิ มันแง้มแง้ม อ่ะ แต่เราไม่พูดถึงกัน เรามาพูดวิธีการปลูกกัน เขาปลูกกันยังไงนะครับ พอปลูกมาแล้ว พอได้มาแล้วนะครับ ก็ลิใบออก ลิใบออก ตรงโคนนะครับ มันจะมีใบเป็นชั้นๆๆใช่ไหม ลิใบสองสามใบสี่ใบออก มันให้มันให้มันเหลือ เหลือกิ่งตรงโคนที่ไม่มีใบนะครับ สำหรับเสียบลงไปในดินนะครับ หรือใครจะเสียบไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายมากๆ เพียงแค่มีดินกับกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับ แค่นั้นแหละครับ แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะเกิดงอกงอกงอก เกิดงอกเร็วมากนะครับ อันนี้ขนาดผมไม่มีดินนะครับ เอามาแจมกับกระถางตอสามเหลี่ยมนะครับ ยังงอกดีขนาด นี่ ให้ดูอีกกิ่งหนึ่ง อันนี้เป็นปลายกิ่ง ที่เหลือนะครับ จากการกราฟเมล็ด ก็เอามาเสียบไว้ดูสิ เกิดแล้ว กิ่งใหม่งอก กิ่งใหม่งอก อ่า นี่แหละ ก็แค่เสียบเสียบเสียบไปครับผม ไม่ต้องคิดมากนะครับ นี่แหละครับ คือวิธีการปลูกตอเปเรสเกีย ง่ายมากๆนะครับ อ่า ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าปลูกยังไง แต่ขอแนะนำนะครับ ปลูกในกระถางดี ดีกว่า เพราะว่าง่ายต่อการดูแล ง่ายต่อการเคลื่อนย้าย แต่ถ้าบ้านใครมีที่ถาวรก็ปลูกลงดินเลยก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับผม แล้วแต่ความสะดวก โอเค วันนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้อ่าถ้าอยากรู้อยากจะถามในเรื่องไหนก็คอมเมนต์หรือกริ้งกรางกันมานะครับผม ติดตามกันได้ที่สองช่องทาง ในเพจก็กดถูกใจกันที่แซมต่อสามเหลี่ยมใน YouTube ก็กดติดตามกันที่แซมต่อสามเหลี่ยมเช่นกันนะครับผม วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ